สวัสดีเจ้า ตอนนี้พักเที่ยงนะจ๊ะเนาะ พากันกินข้าวนะเจ้า พากันกินข้าววันนี้เนี่ยเจ้าอาหารยำหนอใช้น้ำปูนะเจ้าเนาะ อาหารกับข้าวบ้านเฮานะเจ้า ยำหนอใช้น้ำปูนะเจ้าเนาะ กับข้าวบ้านเฮานะเจ้า อันนี้เป็นผัดหนอนะเจ้า
ผัดหน่อ
ผัดหนอ ผัดหนอใส่หมูนะเจ้า แล้วก็คั่วไก่นะเจ้าเนาะ นี่จะคั่วแฮมไก่ กับข้าวบ้านนะบ้านนะเจ้าเนาะ นี่ ปกติกินพักเที่ยงกันนะเจ้า
แซ่บ
เนี่ยเจ้าวันนี้ เร่งนะเจ้าเนาะเร่งรีบ เมนูเร่งรีบ
อุดรเริ่มกินเป็นแล้ว
อืม
หืม
อุดรเริ่มกินหน่อเป็นแล้ว
อืม
น้ำใหม่อ่ะอ๋อ
น้ำนองให้น้ำปูล้ำตัว
แต่ว่าแซ่บพี่แซ่บ
ฮะ
แซ่บครับ
พัดนอง
ครับ
เป้มากินนะยำนองใส่น้ำปูกินมาเป็น ยำนองใส่น้ำปู นี่แหละอืมเนี่ยเจ้ายำนองใส่น้ำปูย่างคือเลย ผัดนอ กับข้าวบ้านบ้าน แต่กินข้าวอิ่มนะเจ้าเนาะ ช่วงนี้เมนู บ้านบ้าน เมนูเนาะ เวลาคนกินข้าวล้ำกันขนาดน่ะจะพักเที่ยงหิวข้าวเจ้า ตอนเจ้ามันไม่ได้กินข้าวกันนะเจ้าเนาะ ยำนอใส่น้ำปูหม้อ ใส่ขิงเนาะ ใส่ขิงด้วยนะจ๊ะนี่หอมขิง ยำนอใส่น้ำปูแล้วก็ใส่ขิง ความจริงมันต้องใส่ใบขิงนะจ๊ะเนาะใบขิงบะมีก็เลยใส่ขิงเอาแล้ว
สู้ผัดหน่อมาได้
พานอล้ำแล้วไปล่ะ
ผมมาเจอหมดแล้วครับ
ฮะ
ใช่ไหมพี่
แซ่บเลยครับใช่พี่
ผัดเอาน้ำมันออกหมดใช่ไหม
นะครับ
ผัดหน่อต้องผัดเอาน้ำออกหมด
อันนี้ออกหมดแล้วมั้งก็ เห็นไหมอร่อยพี่ว่าเลย
ที่บ้านผมใส่ไงนะพริกแกงมา ผัดพริกแกงหมูอะ
อืม
ใส่หน่อไม้อะ
แต่พี่เบนนี่ไม่อยากกินพี่เบนอยากกินแต่ยำหน่อใส่หน่อไม้อย่างเดียว อืมกินข้าว
พอแล้วนะยังบ่เที่ยง
เป็นหยังก็กินหลาย
เจ็บท้องและกินข้าวหลาย
มื้อเที่ยงกวนน้องมาได้แหละกินข้าวหลาย
กลัวนอนกลัวนอนบ่ได้ครับ
เมนูแบบนี้อร่อยนะเป็นเมนูบ้านๆแบบเนี้ย
นั่นครับ
พี่รีบ
สุดยอดเลยเลย
ดูหมูเกิดแล้วรีบขึ้นมากลัวไม่รู้จะทำอะไรเร่งด่วนไง ก็เลยมาผัดหนอแล้วก็ยำหน่อไม้ไง
อืม
หน่อที่ฉีกไว้ให้ใส่แล้วก็
ใช่แล้ว บ่ฮู้จะอิหยังกับข้าวบ่มีเวลามีเวลาแค่สามสิบนาทีไง หมูก็เกิดไง ก็เลย เอาง่ายๆเมนูง่ายๆ
นะครับ
เนาะคนซะอันนั้นชอบกินผักนะเจ้าเนาะกินข้าวห่อผัก
อันนั้น
อย่าไปดิสั้น
อันนั้นกินข้าวกับเกม
เดี๋ยวแม่ผมจะได้ยิน
อุตส่าห์จะได้ยินล่ะ
อืม
อุตส่าห์จะได้ยินล่ะ
ภาษาได้ยินนะ
อ๋อเฮาเฮากินข้าวกับผักอันนั้นกินข้าวกับเกม
ขี้เขาก็เกม
เกมข้าวกับเตะบอล
กินข้าวกับเกมแหละ
ผม
คลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวน้องเบนขอตัวกินข้าวกันเด้อเจ้า
แม่ ถ้าแม่กินไม่ได้
สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้จิมเจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเจ้า